สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมก๊อตสตอรี่นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวรถไถนะครับ ตัวนี้เป็นยักษ์ใหญ่ของเราเลยนะครับ ตัวนี้มีชื่อเต็มของเขาคือ ATS-130 แรงนะครับผม ตัวนี้เป็น6สูบเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผมมัน 6 สูบจริงไหม มันใช่หรือเปล่า ผมโม้เปล่า อ่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมกันเลย นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร มันคืออะไร มันใหญ่ขนาดไหน มันคือโฮเซตนะครับ HX 35 หรือ 40 ผมจำไม่ได้ ผมเคยเปิดดูแล้วทีหนึ่ง <laughs> จำไม่ได้จริง ขออภัยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเครื่องเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ครับ อินเตอร์คูลเลอร์จะอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเนฟนะครับ เครื่องเนฟ6สูบ แต่ว่าปั๊มเชื้อเพลิงเขาจะไปอยู่ฝั่งนู้นครับ เป็นปั๊มกลมจากปั๊มจานจ่ายแบบ VE นะครับ นี่แบบนี้เลยครับ รับประกันความสดความแรงครับ คันนี้สดแค่ไหนถามใจเธอดูนะฮะ ดูสภาพ อันนี้เป็นท้าย 40 ด้วยท้ายใหญ่นะฮะเนี่ยท้ายใหญ่ท้าย 40 นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์กลาง เป็นเกียร์กลางนะครับ เกียร์กลาง8x2 เหมือน 5,000 6,600 ครับ รับประกันความทนทานนะครับผม แล้วก็ยางนะครับ ยางนี่ดู เป็นยางคู่ตัวยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะฮะ ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ ตั้งแต่ออกรถมานะครับ ยางเป็น18.4 ขอบ 34 นะครับ ผมเป็นของโอตานิ แล้วก็เวทล้อ 3 ก้อนแบบนี้นะครับ ยางคู่ตัวยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ แล้วก็นี่ยางหน้า ยางหน้าเป็นเบอร์ 14.9 ขอบ 24 นะครับ 14.9 ขอบ 24 นะครับผม เฮ้ยก๊อตโม้เปล่า ไหนดูมาดูนี่ นี่นะฮะ 14.9 24 นะครับ ผมมองที่แรกผมก็นึกว่ามันเป็นเบอร์ 13.6 นะ แต่ว่าเป็น 14.9 นะครับผม แล้วก็คันหน้าตัวนี้เป็นคาราโลนะครับผมคาราโล8น็อตนะครับ มันอยู่ในAT 10 นะครับผม AT 6610 นะครับผม นี่คาราโล คาราโลนะคาราโลเนี่ยสภาพสวยกริบดูสีล้อหน้าไม่มีเยิ้มนะครับผม สังเกตง่ายๆนะครับคันหน้าคาราโลอันนี้จะใหญ่นะครับผม แต่ถ้านิวปุ๊บมันจะเล็ก มันจะเล็กเล็กแค่นี้ แต่ว่าช่วงนี้เขาจะยาวกว่า แต่อันเนี้ยผมว่ามันเป็นพิเศษอย่างหนึ่งนะ ช่วงเนี้ยเขาจะหนานะ ปกติมันจะบางแค่นี้เองนะครับ จะบางแค่นี้เองนะ นี่สีเดิมๆเลยนะครับผม นี่สดไม่สดถามใจเลยดูนะครับผม นี่ดู นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะเนี่ย ดูเห็นไหมเนี่ย นี่นะ ยังไม่ได้ล้างเลยตาฟงตาไฟอะไรอยู่ครบนะครับผม ติดหมด ไม่มีอะไรที่แบบว่าชำรุดเสียหายอะอุปกรณ์พวกเนี้ยนะครับผม เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถไถที่โล่งนะครับผม ส่วนใหญ่เจ้าของจะไถที่ลมหนาวครับผม ปลูกอ้อยข้ามแล้ง คันนี้ปลูกอ้อยนะครับผม คันนี้ปลูกอ้อย แล้วก็เวทหน้า